Hollywood Game Night Thailand
ไป ไปจัดเองจัดเอง
จะทรงจะทรง มันรัก โทษนะคะอาจารย์แดงมาสอนกีตาร์เหรอคะ
มาสอนกีตาร์ครับ เอากลับมาแล้วนะครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์นะครับวันอาทิตย์ครับหกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแบบนี้ต่อจากนี้ไปเป็นการแข่งขันระหว่างสองทีมนี้ที่รู้เนื้อเพลงจริงๆเราจะเชิญมาสองท่านมายืนอยู่ตรงนี้วงของผมจะเล่นเพลงเพลงนั้นแล้วก็ท่อนท้ายๆมันจะเริ่มผิดพอผิดปุ๊บคุณไล่กดเลยกดอย่ากดทีเดียวกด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 ไม่รู้ใครจะได้แสงไฟขึ้นมานะครับใครที่ได้ร้องเนื้อที่ถูกออกมาได้คะแนนไปเข้าใจแล้วนะนี่คือเพลงฮิตผิดเนื้อจ้า พร้อมแล้วเราไขว้เลยครับให้คุณเจนนี่เจอกับหมอปังปัง เอ้าเรียกผิดอ่ะพี่แดงพี่แดงขอเรียนเชิญพี่แดงกับหมอปังปัง
แดงจะแดงเอาเลยอาจารย์
อาจารย์เลย เตรียมตัวเพลงของพวกคุณคือเพลงเพลงนี้
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม เจนนี่กินเครื่องเส้น
ได้แล้วเนื้อที่ถูกต้องคือ
หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น
หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่นใช่ไหมกรรมการ ถูกต้องเอาคะแนนไป เปลี่ยนคู่
ไอ้นม
คู่ต่อไปเหนื่อยแน่ครับคุณแจ็คกี้กับคุณไมกี้
สู้ไปแม่สู้ไป
พร้อมนะครับคู่นี้เพลงของคุณคือเพลงเพลงนี้
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ปวดฉี่ตอนนี้ตาต้องอันไง
อ้า ไมกี้ครับ เนื้อที่ถูกต้องคือ
ติดเธอเข้าแล้วไม่อยาก
กินไก่
ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากกินไก่
ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ไป
ไม่อยากให้ไปใช่ไหมกรรมการ
หายใจ
ถูกต้อง เฮ้ยแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้เช็คนี่ไฟติดปะวะ เฮ้ยอันนี้ไฟเสียเปล่า เฮ้ยติดหมดเลยอะ
คุณพ่อไม่ใช่ฮะไม่ไม่ใช่ตรงนี้ฮะ
อะไร อะตรงไหน
เอาทางนี้บ้าง
อ้าวไม่ต้องลงนุ้ยเลยนุ้ยเลยเดี๋ยวครับเชิญครับ มา
ผู้ชายชุดดำผู้ชายชุดดำ
แพ้อันเนี้ยแพ้ทาง
อย่าหวั่นไหว
หวั่นไหวแพ้ทางพร้อมนะครับเพลงของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้
อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ มอตำแย ยืนแย่เสาไฟ
อุ้ยคุณเดียวกดได้ เดียวเนื้อที่ถูกต้องร้องว่ายังไง
นานเท่านานก่อนเธอต้องไป
นานเท่านานก่อนเธอต้องไปกรรมการว่าไง ผิดครับ นานเท่านานอยากกินไก่
นานเท่านานฉันอยากกินไก่
นานเท่านานฉันอยากกินไก่กรรมการ
นานเท่านานก่อนจะต้องไป
ใช่ไหมกรรมการ ถูก ได้แล้ว ผิดไปคำเดียวก่อนจะต้องไปกับก่อนที่เธอต้องไปเอ
ขนาดเขาใช้กลโกงนะเนี่ยเขามาล็อกเรา
อ คู่ต่อไปนะครับคุณธัญญากับคุณปิงปอง เชิญครับ
หรือเราอาจจะยังกดไม่แรงพอ
เพลงของคุณคือเพลงเพลงนี้
กดอันดูตรงไหนมีทางใดไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไปมารู้ตัววันที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ อยากกินต้มตีนไก่แต่เล็บดำ
ปิงปองพี่พูดตรงๆ มาก
เพลงอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะเพลงอะไรนะ
เพลงของป๊อปปองกูล
กลับมาเริ่มต้นใหม่ ได้หรือเปล่า ใช่ปะวะ ได้หรือเปล่าไม่ใช่หรอไม่ใช่ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือไม่ใช่ได้หรือกลับมา
ได้ไหมเธอ
กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือ
ไก่กันไหม
กลับมา
กลับมา
ทอด
ไก่
ได้ไหม
หมดเวลา
ยังไม่ได้ตอบ
ตอบแล้ว
ยังไม่ได้ confirm
แป๊บนึงนะ
ยืนยันแล้ว
เขายังไม่ได้นั่งหรือนอนเลยนะฮะ
อ่ะคุณธัญญาคุณร้องว่าอะไรครับ
กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
ได้ไหมเธอเป้าได้หรือเปล่าวะ
ขอยืนยันว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
กรรมการว่าไงครับ
ได้ไหมเธอ
ถูกต้อง ฝั่งนี้ได้คะแนนแล้วตรงนั้นก็ร้องถูกอยู่แล้ว จะอยู่ต่อเลยก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวหัวหน้าทีมกลับไปปุ๊บเนี่ยถ้าหัวหน้าทีมของคุณเลือกให้คุณเป็นตัวจี๊ดคู่แรกคุณก็อยู่ต่อได้
ฟังนะยังได้โอกาสนั้นอีกเหรอคะเนี่ยยังได้โอกาสนั้นอีกเหรอคะเนี่ย
ยังได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราเหลืออีกสองเพลงไงสองเพลงเนี่ยคุณเลือกใคร
ปิงปองครับ
ปิงปอง
ฟังนะ
ตอนนี้ธัญญาได้ไม่ได้แล้วธัญญาธัญญาต้องคนในทีม
เกม
นี่เลย
การหักผิว
เจนนี่มั่นใจเจนนี่แต่แค่ร้องผิดทุกอันเลยเอาเจนนี่เลย
ไม่ถนัดเพลงไทยค่ะถนัดแต่สากล
โอ้
สากสากลนครนะสากลนครนะ
เพลงของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้มา
ก็กลับดึกก็เลยนึกไปเรื่อยเปื่อยเหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวันนั่งเข้าไปว่าใจมันสั่นหากทำดีต้องขึ้นสวรรค์ซะฉันนรกแน่ๆ
อะไรอ่ะ ตอบแล้วตอบ
ถ้ามีใครได้อยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย
มีบ้านด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ไหมกรรมการ ถูกนะ โอเคเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายห้ามซ้ำเดิมคนเล่นไม่ได้แล้วคุณปิงปองกับคุณเจนนี่ไม่ได้แล้วนะที่เหลืออยู่ใครกับใครครับฝั่งนี้ครับหมอปังปัง
ไมกี้ไป
ไมกี้ไมกี้
ไมกี้เจอใคร
นุ้ยครับ
อ้าวไมกี้เจอพี่นุ้ย เอาอีกแล้วแพ้ทางอีกแล้วแพ้ทาง
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร เมื่อจะกี้ไปซื้อซื้อในต้มขาเบีย
ได้แล้วได้แล้วเนื้อที่ถูกต้องคืออะไรครับไมกี้ครับ
และชีวิตจะเดินต่อไปทางไหนดี
เออเอาอย่างนี้นะยืนยันคำตอบนะ
ต่อไป
ชัวร์นะกรรมการเอาแบบนี้นะเอาเลยเอาเลย ถูกต้อง
ให้มันให้มันมีคอนเทนต์ ให้มันมีคอนเทนต์จะเดินกลับบ้านไงเขาบอกกลับตัวก็ไม่ได้
ทุกครั้งที่เราคิดจะโกงเขา
เออ
เราพ่ายเขาทุกครั้ง
อ่ะจบเกมนะครับผมเกมหน้าตัดสินแล้วนะว่าหัวหน้าทีมไหนจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตข้อละห้าคะแนนกับเกมเกมนี้ครับใบหัวต่อท้าย
และสำหรับใบ้หัวต่อท้ายนะคะ จริงๆเป็นเกมที่ต้องการความสามัคคีสูงสุดเลย แล้วทีมเราก็เป็นทีมที่สามัคคีมากๆค่ะ แล้วเกมนี้นะคะน้องไมกี้กับพี่เจนนี่ก็คือต่อกันพอดีเลย แล้วเขาก็จะมีการใบ้แบบโยนกันไปโยนกันมาสนุกมากค่ะ คือแบบมีทั้งมุกตลกแล้วคือที่สำคัญคือคำบางคำมันเป็นสำนวนด้วยน้องไมกี้ก็จะแบบ งงแล้วก็ตลกแต่ว่ามันมากเลย อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนรับรองว่าความสนุกยังมีเยอะเลยค่ะ